I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
แล้วคุยและชัดงอพูดถึงเรื่องลูกเลยเนอะเหมือนจริงเหมือนจริงอ่ะทุกคน นี่เราไม่รู้นะว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มีหลายคนบอกว่าพี่กันกับพี่จอยเหมือนกัน ก็อาจจะเหมือนแหละเพราะว่า เราตาคล้ายๆกันมีขนตาเยอะอะไรเงี้ย
ไม่จริงจอยสวยกว่า
ก็ไม่เที่ยงแล้ว ก็ไม่เถียงแล้วว่าอันนั้นสวยอะไม่งั้นเราไม่จีบหรอก
เราเป็นผู้หญิงไงเราก็สวยกว่า
ใช่ ก็กันก็ไม่เถียงว่ากำนันไม่สวยเพราะถ้าไม่สวยผมก็ไม่ชอบหรอกครับ
อืม อืม หยดเก่งแล้วบอกจีบสาวไม่เป็น บอกเราว่าจีบสาวไม่เก่ง จีบสาวไม่เป็นไม่จีบใครมานานมาก
ไม่ใช่ทุกคน
แต่ไม่แผ่วเลย
พี่กันนะ พี่กันไม่ได้จีบใครมานานมากจริงแต่ว่ากับคนเนี้ยรู้สึกว่า จะรอให้เขาหลุดมือไปไม่ได้ ต้องจู่โจมแบบนัก
ใช่ใช่บ้านจอยอยู่ชลประทานครับ
คอยเล่ลูกเกิดมาหน้าเหมือนเคย <laughs> คอยเล่ลูกเกิด
ใจเย็นวัยรุ่น
มีคนบอกว่าคอยเล่ว่าลูกเกิดมาหน้าเหมือนเคย <laughs> ตาเหมือนกันมากยกปากเอวพี่กันก็กับนั่นคนเดียวกัน
ใจเย็นนะคะวัยรุ่น
ฟ้าแฝดกันแน่เลย
FC สุราษฎร์
พี่จอย 27ย่าง28
อีก3 เดือนจะ28นะครับ
เราอีกกี่เดือนนะเราถึงจะเป็นแฟนกัน
พี่จอยเสริมจมูกไหมครับ เสริมครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอ้าว่าไงนะคะพี่กัน
ไม่หวาเลย ไม่มีอะไรครับ
FC สุราษฎร์ธานีสวัสดี
พี่จอยเป็นคนปากพนังค่ะใช่ถูกต้อง
ใช่
เนี่ยทุกคนคิดดูนะ ว่ากำนันน่ะสามารถยกยักคิ้วซ้ายขวาสลับกันได้อะธรรมดาปะไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา
เขามันเป๊ะ
เอามันเป๊ะอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่จอยกลับไปหาครูวันที่14 15นะครับ น่าจะ14 14 14เย็นไม่ก็15เช้าครับ FC เบตงสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งหน้าทำจมูกอย่างเดียวเลยครับ อยากจะ อยากจะทำอะไรดี
ไม่ต้องทำแล้ว
อยากทำอยู่นะ
ไม่ต้องทำแล้วครับ
อยากทำคาง
ทำหน้า
ถ้าถามว่าอยากทำอะไรเพิ่ม อยากทำคางมาก
ไม่ตีแรกไม่ใจฟัง
ครับ ไม่ทำก็ได้
เวลาตัวเองเตือนคนอื่นเขาอะตัวเองอยากให้คนอื่นเขาฟังแต่พอคนอื่นเขาเตือนตัวเองตัวเองทำเป็นหูทนลมทำเป็นพูดเรื่องอื่น ไม่แขวนที่เราจ้ะ
อ๋อซื้อมาจากกรุงเทพเนี่ยเชื่อแล้วมั้ง อะไรคะพี่เบน
เปล่าครับ
พี่กันหนีไปดูดบุหรี่ใช่ไหม ทำอะไร
เปล่าครับ ทุกคนกำนันน่ะดุพี่กันเรื่องดูดบุหรี่ คนนั้นน่ะบอกว่าพี่กันดูดบุหรี่เยอะ แต่เงินพี่กันไม่ดูดโดยเลย
ทำไมเหงาเหรอ ฮะ มึงอะเหงาเหรอ
<laughs>
<laughs> นอนไปนอนไปไปนอน
พี่จอยบอกว่าครับ
ไปนอน
เหมือนมีพลังงานบางอย่างแอบมองอยู่
มีคนเหงาเหรอ
ไปน้องมาหาพี่หาป่าดิ
น้องซอ
โอ้ย โอ้ยยังไงอะ
น้ องชอ
อุ้ยทำไมไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้น้องอ่ะ
ก็พี่เจอบอกไม่ใส่
พี่ก็ไม่ใส่
ดูหน้า
เบนอะมึงอย่าฆ่ากูดิ
น่ารักออก
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อุ๊ย
อะไร อะไร อะไร
เขินทำไม น้องหนูซอหนูเขินกล้องทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ นิ้วมือตังนิ้วกู
พรุ่งนี้จะสระผมแล้ว
จริงๆเขาเป็นคนสวยนะ
แพนด้าหลับแล้ว
โอ๊ยตัวเองทำนิ้วตึกเข้าไปอีกแล้วอ่ะ เจ็บมาก ต่อให้เลย
คืนนี้จะไม่นอนดึกนะ
ต่อให้เลย
เที่ยงคืนครับ
คืนนี้กำนันคงไม่งงแงแหละเห็นหน้าแล้วอะ
ครับ
กิมมี่นะก็อีโกอีดานกิบ้านะกิตา
อ๋อที่โก้ดีนะเยอะ
เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนโดนลุมยังไงไม่รู้เลย ทุกคน จริง
มีคนบอกว่าอะไรนะ ไม่เอายังไม่ได้เห็นหน้าเลยวันนี้ กูไม่คิดเลยนะกำลังจะบอกคำเนี้ย
ใครนะใครพูดนะ
ใครนะทำไมต้องเป็นเรานะ
พูดนะ
คือว่าแบบพี่กันตกใจมากพี่กันไม่คิดว่ากำลังจะพูดคำนี้ออกมาแล้วแบบ
หนูโซโอ้ยเจ็บมาก
มีการนอนไม่หลับถ้าไม่ได้เห็นหน้าเราคิดดูดิ
ไม่ได้พูดนะ จริง เราไม่ได้พูดนะทุกคน
มีหลักฐานเว้ย
ก็มีคนอยากเห็นหน้าก่อนนอนอ่ะ
เพื่อนไม่พอ
เราไม่ได้บอกว่าเรานอนไม่หลับ
แต่ก็บอกว่าอยากเห็นหน้าใช่ไหม ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลก๊อกก๊อก
ฮัลโหลครับก๊อก
เนี่ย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 
พี่ต่อชมพี่จอยหน่อยได้ค่ะพี่จอยหวานเติมไหม อะไรวะ
มานี่มานี่มานี่
ไม่มึงอย่าไปแกล้งไอ้จอยเลยโบร ไม่เอาไอ้เบ้นกูต่อยเลย
เอามาให้แล้วก็จะรู้นี่
ไม่เอา มึงโบร
วานเติบไม้วานเติบไม้ภาษาใต้แปลว่าดากใหญ่เปล่า ดากใหญ่เปล่าเป็นภาษาอีสานภาคกลางก็แปลว่า ก้นใหญ่ไหม
นั่น
นั่น
ก้นใหญ่ไหม
เนี่ยแล้วหนูแกล้งพี่เหรอ
ไม่หนูจะบอกว่า
ฮะ
พี่จอยอ่ะหน้ารุ่นนี้
หน้าลุงก็แปลว่าน่ารักนะคะ
นั่นไง
น่ารักอย่างคุณเรามายับรุ่นกันมา
ยับรุ่นกันไหม
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวนะโด
เอาอีกเหรอ
ไอ้เบน
น
ไอ้เบนน่ะมันชอบสอนทุกคนมันชอบสอนน้องซอยพูดคำที่แบบ
เออ
พูด พูดกับกันเองอะได้แต่ไปพูดคนนอกไม่ได้อะแล้วน้องซอจะจำไว้ใช่ไหม
พี่สอนไม่พี่กันล่ะ
จะจำไว้อะ
พี่กันสอนซะว่า
รู้จักใหญ่บาวชลประทานไหมรู้จักค่ะ
หยิบแม่
เคยแบบมีอยู่แบบเคยแบบซอไปถามเขาว่าเคยพูนไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบซอไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยอย่างเงี้ยแล้วไปถามเขาอ่ะ
ไม่ได้นะ
เออไม่ได้นะถามอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้นะโซ เคยพูดไหมไม่ได้นะหนู
หนูจะไปถามใครว่าเคยพูนไหมไม่ได้นะ
ไม่พี่จอยแต่ว่าพี่กันอะ บอกคุยว่าเจ็บแหมมพี่จอยก็พูดอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมสอนสับน้องแต่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ ฮะ
เจ็บลิ้นอย่างนี้ด้วย เจ็บลิ้นอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวนะ FC บอกว่าบ้านแพนด้ารีบๆมาเขาอีรุนกันแล้ว
ไปดุนกันแล้ว
ใช่ครับพี่จอยอยู่บ้านครับบ้านพ่อบ้านแม่ครับ
ไปในห้องไป
พี่กันพูดทั้งวันเลยทำไมอินกับผู้ใหญ่การกำนันมากขนาดนี้
พี่สอนน่ารักครับ
กำนันน่ารักทุกคนขนาดเรายังอินเลยอ่ะ ก็ไม่แปลกที่คนจะอินอ่ะ
กิมมี่นะก็ยังโกอีนะ
จริงๆเลย
ยังไม่ถึงตอน
มองบนก่อน
บอกว่า ตอนแรกที่กันเจอ วันแรกที่กันเจอพี่จอยนะ
หน้ารุนเคยปูน
พี่กันน่ะไม่ได้สนใจพี่จอยเลยนะ รู้สึกแบบ เฉยๆอ่ะไม่ได้สนใจนะ เขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ เฉยๆอ่ะ ก็เจอกันแล้วก็แบบ
เรามันคนธรรมดาไง
ก็ไม่ได้มองไม่ได้อะไรนะกับพี่จอยอ่ะเฉยๆแต่พี่กันอะไปรู้สึกว่าพี่กันอะยืนอยู่หน้าบ้านพี่จอยเว้ยยืนดูบุหรี่อยู่ แล้วอยู่ก็มีผู้หญิงคนนึงอ่ะ
เจอพี่แนน
เขาเดินมาแล้วเขาไปใส่สเก็ตใช่ไหมแล้วก็มองว่าใส่สเก็ตอะรู้สึกว่า ได้
รีวิวเก่ง
น่ารักขึ้นมาเลยอะ
รีวิวเก่งจังเลยครับ มีคนถามว่า
ไม่ได้รีวิวเก่งหรอกแต่เราจำได้
มีคนถามว่าเคยพูนไปว่าอะไรไม่รู้จริงๆ
เข้าห้องน้ำตะน้อง เดี๋ยว
<laughs>
โทรมาผีจะผีบอกแต่เดี๋ยว ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเลยแล้วก็โทรหาเขานะเดี๋ยวเราบอกเอง เข้าห้องน้ำ
ขาดหุ่นลอย พี่จอยขาดหุ่นนะ
เขาบอกว่าน้องซอขาดหุ้นหลอยฝากชมทีครับน้องซอขาดหุ้นน้องซอเลย
ขาดหุ้น น้องซอขาดหุ้นร้อย
ลอยฝากชม
ขาดหุ้น
ใช่
ใครชมซอเหรอ
ชมน้องซอ
เออฝากชมซอว่าซอขาดหุ้น
น้องซอขาดหุ้นมากพี่จอยตบมือให้เลยขาดหุ้น
แต่ทุกแปลว่าน่ารัก
พี่กันถ้าพี่จอยให้เลิกบุหรี่พี่กันจะเลิกไหมครับผมเลือกอะไรก็ได้ยกเว้นเลิกกับพี่จอยครับ
โอ้ยกิมมี่นะโก้
สะดุด
อุ้ยแผ่นสะดุดอะ
จะเป็นห้องน้ำมาแล้วพี่กันสวัสดีครับสร้างคณะตลกได้เลยพี่เบนพี่ซอพี่กัน ถึงโป๊ะ
ดึง
สงสัยพี่ซอจะพี่จอยจะหลุดไปแล้วทุกคน พี่จอยหลุดไปหรือว่าเน็ตเป็นที่เน็ตเราค้างวะ
ตัวเองลองดูดิ
ไม่ค้างของเรา
ของเราไม่ค้างถ้าค้างมันจะเป็นแบบของ
ไม่ลองเข้าไปในดีหน้าอะไรดิ
ฮัลโหลครับ
เออเออได้ค่ะได้
ครับ
ตะกี้น้องเนโทรมาครับ
อ๋อเห็นไหม
นี่ไงมีคนโทรมาเรื่องตัด
คือน้องเอาลำโพงอะ ลำโพงที่ใครเคยเห็นไหมใน story จอยที่แบบจอยหิ้วเข้าห้องน้ำลองถามว่าลำโพงเอามาด้วยไหมบอกอยู่ในรถ ได้ยินไหม
เขารับสาย เคยพูนแปลว่าเป็ดใหญ่ เข้าใจยัง
เป็ดไหน
<laughs> เป็ดหนูไง
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ